เอาละครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน Channel ได้ข่าวแว่วๆมานะครับว่านกพงศกรเสียงวิหค มีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วไปไหนไปด้วยกันอยู่ในวงใครบอก ถามว่าใครบอกครับข้อความนี้ก็ได้มาจากคอมเมนต์ของเหล่าแฟนคลับนะครับที่เข้ามาเม้นว่านกเสียงวิหคเนี่ยมีแฟนของเขาอยู่แล้วเป็นตัวเป็นตนไปไหนก็ไปด้วยกันนะงานนี้เป็นที่น่าสงสัยของเหล่าแฟนคลับนะครับว่าเอ๊ะหรือนกพงศกรจะมีแฟนแล้วในวงนะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเราไม่สามารถที่จะไปก้าวก่ายชีวิตของเขานะเขาจะเปิดตัวหรือไม่เปิดตัวหรือจะมีแฟนคบใครอะไรก็แล้วแต่นะครับบอกได้เลยบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าเป็นเรื่องของเขา จริงๆแอดดิวอยากจะบอกนะครับว่าทุกคนเนี่ยสามารถมีคู่ได้สามารถที่จะชอบจะรักใครก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติของ อาชีวิตของคนนะนะเราก็ไม่สามารถที่จะไปจัดหรือไปตัดสินชีวิตเขาได้นะครับว่าจะต้องเป็นแบบนี้นะจะต้องให้เขาคบกับคนนี้จะไม่ให้เขาคบกับใครเลยอะไรประมาณนี้นะครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าทุกอย่างคือชีวิตชีวิตคือธรรมชาติเมื่อธรรมชาติมันนำพาชีวิตของเหล่าศิลปินเนี่ยให้ไปในเวที่ถูกต้องตามที่เขาควรจะเลือกหรือสรรหาเข้ามาในชีวิตของตัวเองนะครับเราก็ไม่ควรที่จะไปจัดหรือไปตัดสินเขานะว่าเขาควรเป็นแบบนี้เขาควรต้องมีชีวิตแบบนี้นะเพราะชีวิตของเขาเขาเลือกเอง นะครับก็ดราม่ากันไปนะสำหรับคอมเมนต์ก็จะมีคอมเมนต์ที่ป่วยๆบ้างคอมเมนต์ที่ดีๆบ้างให้กำลังใจบ้างแล้วก็คอมเมนต์ที่ไม่เข้าใจก็มีเหมือนกันมีเยอะสำหรับคอมเมนต์นะครับมีเยอะมากๆนะแล้วก็มีบางท่านก็บอกว่านกพงศกรมีแฟนของเขาอยู่แล้วนะครับจริงๆแอดดิวมองว่าถ้าเกิดเขามีแฟนเนี่ยเขาต้องเปิดตัว แต่อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือเขาอาจจะยังไม่เปิดตัวก็ได้หรือเขาอาจจะยังทำงานอยู่เขาต้องการที่จะทำงานโฟกัสไปที่เรื่องงานก็คือเอาง่ายๆแหละคืออยากให้พวกเราเนี่ยโฟกัสไปที่เรื่องงานของเขาโฟกัสไปที่การแสดงของเขามากกว่าการที่จะไปจับผิดว่านกพงศกรมีแฟนอยู่ในวงนกพงศกรมีคนที่รู้ใจแล้วอันนี้แอดมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ ไร้สาระมากๆนะไม่อยากให้ไปจับผิดเขาไม่อยากให้ไป มองว่านกพงศกรเนี่ยมีแฟน แล้วเรามองข้ามเรื่องการทำงานของเขาเราก็ต้องดูว่า represent ของเขาเนี่ยคือเขาต้องการเสนอผลงานของเขาให้เราดูนะครับไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปจับผิดว่าการแสดงของเขาเป็นอย่างนี้เขาเนี่ยมีแฟนแล้วเขาต้องเปิดเผยตัวตนออกมาเขาต้องเอาแฟนเขาออกมาอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับตัวเขาเราก็ต้องให้เกียรติตัวศิลปินถ้าเราเป็นแฟนคลับนกพงศกรฟังไว้เลยนะครับเราเป็นแฟนคลับหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเราต้องโฟกัสที่ผลงานของเขา เรื่องส่วนตัวเอาไว้ทีหลังนะเรื่องส่วนตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ย ควรจะออกมาพูดเองมากกว่าการที่เราไปจัดหรือไปตัดสินเขานะครับซึ่งมันไม่ถูกต้องมันเป็นการเหมือนข้ามหัวนะไม่ให้เกียรติตัวศิลปินศิลปินต้องการโชว์ผลงานนะครับต้องการทำงานอย่างเต็มที่ต้องการ พัฒนาองค์กรพัฒนาวงให้ไปจุดที่สำเร็จนะครับแต่พวกเราเนี่ยกลับมามองโฟกัสในจุดที่ว่าเอ้ยนกพงศกรทำไม มีแฟนแล้วไม่เปิดตัววะทำไมนกพงศกรเนี่ยมีแฟนของเขาอยู่แล้วไปไหนด้วยกันอยู่ในวงแล้วทำไมถึงไม่บอกให้แฟนคลับได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเราอยากให้ลืมๆไปนะเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเขาจะคบใครก็จะ คบสถานะไหนหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นพื้นที่เป็นสเปซของเขานะครับเราไม่ควรไปก้าวก่ายสเปซและพื้นที่ของเขาเด็ดขาดนะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดดราม่าเกิดขึ้นและทำให้พวกเราเนี่ยฝักใฝ่แต่เรื่องอะไรที่มันปัญญาอ่อนไร้สาระนะให้เราเสพผลงานเขาดีกว่านะครับอย่าไปเสพในเรื่องส่วนตัวของเขาเลยนะเพราะว่าเรื่องส่วนตัวของเขายังไงก็คือเรื่องส่วนตัวของเขา ให้เขาออกมาพูดดีที่สุดนะครับอ่ะอันนี้ก็ขอฝากอีกหนึ่งข้อแล้วกันนะเพราะว่ามีดราม่ามีกระแสนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ที่บอกว่านกอ่ะ มีแฟนเราไม่เปิดตัวแอดมองว่าเป็นเรื่องปัญญาอ่อนนะอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันทำให้ศิลปินเกิดความบั่นทอนแล้วก็รู้สึกว่าทำงานได้ไม่เต็มที่คือต้องมาตอบคำถามเหล่า เอฟ ซี ต้องมานั่งดราม่าต้องมานั่งไลฟ์สดอะไรแบบนี้ซึ่งตรงนี้เขาก็ผ่านไปแล้วนะเขาก็ไม่อยากจะมานั่งไลฟ์สดอะไรให้มันเหนื่อยเพราะว่าเขาโฟกัสไปที่งานอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็ขอฝากนะอย่าดราม่ากันนะครับนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ